Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ วิธีการแก้ปัญหา อิฐบล็อกกลวงนะครับกำแพงของเราที่ต้องการเจาะใส่พุกนะครับ กลวงแบบนี้นะครับ ซึ่งพุกปกติธรรมดานะครับไม่สามารถที่จะใส่ได้นะครับเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วอ่ามันก็หลุดเข้าไปข้างในนะครับล็อกไม่อยู่นะครับ นี่นะครับเป็นเหมือนกันเลยทั้งสองตัวนะครับอันนี้ผมใส่พุกเข้าไปเห็นไหมครับพุกอยู่ข้างในเนี่ย เนี่ยครับ พุก มันล็อกไม่อยู่ครับพอใส่เข้าไปแล้วมันบุ๊บเข้าไปครับล็อกไม่ได้ นี่นะครับให้เพื่อนๆนะครับแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เลยครับ พุก ปีกผีเสื้อนะครับตัวนี้นะครับสามารถช่วยท่านได้นะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วล็อกน็อตเข้าไปเลย นี่นะครับ แน่นแน่นอนนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับถ้าใคร อ่า ถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองเอาไปทำตามได้ดูนะครับแน่นแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ